ฝุ่น ติดฝุ่นเร็วนะตัวนี้ ปัดปัดก็เอาหลุดนะแต่ฝุ่นเยอะ หน้าหนาวละฝุ่นลม อันนี้ พอดีเมื่อกี้มันซึมด้านบนนะ อันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยน แนวนิดนึง แนวท่อนะให้ เอามาลงมาประมาณนี้ ถังลงมาเล็กกว่าเดิม สั้นกว่าเดิมนะ ไม่ใช่เล็กกว่าเดิมสั้นกว่าเดิม อยากได้แสงด้านหลังนะครับ แล้วก็อยากได้ลมนิดนึง เข้ามาระบายเย็นๆนะครับ ด้านบนบูดขึ้นนะครับ ลงมาแนวนี้นะครับ ก็ ลองดูก่อนนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับตัวนี้ เท่าที่ดูมันก็เข้าอยู่นะ ตะแกรงหลัง เดี๋ยวพรุ่งนี้มี อะไรมาเสริมอีกตัวสองตัว เริ่มจะ แพงขึ้นนะครับการ เคสตัวนี้ แต่พูดถึงสำหรับ RX 580 นี่ โอ้โห Devil นี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่แรง และภาพคมมากนะครับ ผมได้เพิ่งได้ลอง ตัวอื่นนี่ผมได้ลองมาแล้ว แต่ว่า ยังไม่เท่าตัวนี้นะ ตัวนี้รู้สึกว่าภาพ ค่อนข้างจะคมนะครับ ผมว่าคมกว่า GTX 1070 นะ สุดโดยส่วนตัวครับ ตัวนี้มัน Memory 8 กิกเหมือนกันนะครับ โอ้แรงแรงแรง ใช้ได้นะครับ แรงใช้ได้สมเงินนะสมเงิน เลยคุ้มค่าเงินนะเอาแบบคุ้มค่าเงินนะ ไม่ได้เอาใหม่ๆ อะไรมากมายนะ เอาแบบคุ้มค่า เงินในกระเป๋าของเรานะ ร้านป๋องซุปเปอร์คอมนะครับ ตลาดนัดสวนจตุจักร 2 มีนบุรี สอบถามทักทายกันมาครับ โอ้ฝุ่นมาเร็วมาก สีขาวนี่ ดูของจริงจะดูสวยนะครับ ดูในคลิปอาจจะดูมีแสงตัดตรงบนด้านบนเลย แสงเงาอันนี้ดูในคลิปแบบสว่างสวยนะสีขาว แต่ด้านหน้าจะดูไม่เหมือนขาว เพราะว่า กระจก เป็นสีชานะครับด้านหน้าเป็นสีชา ก็เลยทำให้ขาวออกเป็นมืดๆประมาณนี้ ครับลองดูก่อนนะครับ ร้านป๋องซุปเปอร์คอมนะครับตลาดนัดจตุจักร 2มีนบุรี แล้วก็จัดกันไปนะครับ ทักกันมาสอบถามกันมาได้ครับ